กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven Knights Rebirth กับผม NutserX นะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในส่วนของตัวละครใหม่นะครับหรือว่า Seven Knights ในตำนานนั่นเองนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยละกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะทำการเติมเกม Seven Knights นะครับก็สามารถที่จะใช้บริการ Stella Gold Plus ได้นั่นเองนะครับไปดูกัน Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูกรีวิวแน่นระดับห้าดาว ถูกกว่าการเติมเองสะดวกปลอดภัยแน่นอนและที่สำคัญบริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืมบอกชื่อช่อง NutserX ด้วยนะครับรับส่วนลดพิเศษฟรีสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยอยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven Knights Rebirth กับผม NutserX นะครับสำหรับในส่วนของคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในส่วนของอัศวินใหม่ล่าสุดนะครับก็วันนี้หลายๆคนน่าจะเปิดได้ตัวละครที่เราอยากจะได้กันอยู่แล้วนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของอดีต Seven Knights นั่นเองนะครับก็จะมีไพรนะครับมีโรซี่จูริมิเลียแล้วก็เกริดัสนั่นเองนะครับสำหรับตัวละครของผมที่ผมเปิดได้วันนี้นะผมได้น้องมิเรียมานั่นเองนะครับสำหรับน้องมิเรียนะครับบอกได้เลยว่าเก่งมากๆนะฮะกับอดีต Seven Knights เนาะก็เป็นตัวละครทีมเวทนั่นเองนะครับตัวละครของเขานะครับโจมตีธรรมดานะครับศัตรูสองคนนะสร้างความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวท สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันหนึ่งครั้งนะครับพลังเวทกลมเกลียวนะครับสามคนผนึกคริสตัลอัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถูกโจมตีหกครั้งนั่นเองนะครับสำหรับการโจมตีธรรมดานั่นเองนะครับสกิลถัดมานะครับกระจกมังกรคริสตัลนะครับสร้างความเสียหายเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวท สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันอีกสองครั้งพลังโจมตีกลมเกลียวนะครับสามคนผนึกคริสตัลอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกโจมตีหกครั้งคริสตัลสั่นพ้องนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อัตรานะครับแล้วก็ในส่วนของรถถูกโจมตีสี่ครั้งนะครับก็คือเพิ่มโล่ให้เราสี่รอบนั่นเองและสกิลนี้นะครับสกิลที่ผมชอบมากๆนะครับลมหายใจแห่งแก้วผลึกนะครับโจมตีศัตรูทั้งหมดใน map นะครับเพิ่มอัตราพลาดเป้า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และก็ในส่วนของพลังเวทกลมเกลียวนะครับเมื่อมิเลียต่อสู้นะครับจะได้รับความสามารถเพิ่มเติมนะครับจำนวนพันธมิตรประเภทเดียวกันนะครับผนึกคริสตัลนะครับคือเอฟเฟกต์ในส่วนของการโจมตีเท่ากับจำนวนครั้งที่กำหนดนะครับคริสตัลจะแตกออกนะครับโดยสร้างความเสียหาย สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า นั่นเองนะครับและมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะมอบเพิ่ม cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะก็บอกเลยว่าสกิลนี้ชอบมากและในส่วนของ passive ของเขานะครับเกตคริสตัลนั่นเองนะครับมอบเอฟเฟกต์ให้กับตนเองไล่แข็งแกร่งนะครับมังกรคริสตัลตลอดเวลาเมื่อตายจะคืนชีพด้วย เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำงานหนึ่งครั้งต่อการต่อสู้ พลังเวทกลมเกลียวสี่คนนะครับคุ้มกันการเคลื่อนไหวทั้งหมดสาม turn นะครับแล้วก็ศัตรูทั้งหมดนะครับเวทเบาลงตลอดเวลาถัดมาก็เป็นพันธมิตรทั้งหมดนะครับที่เป็นสายเวทเมื่อโจมตีทั้งหมดของตนเองหนึ่งครั้งจะได้รับโล่เท่ากับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันของผู้ร่ายนั่นเองทั้งหมดสอง turn เลยเนาะก็ถึกมากนะครับตัวนี้แล้วก็จำเป็นที่จะต้องใช้ในส่วนของอัตราการบล็อกค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับอ่ะมาดูกันหน่อยนะครับว่าในส่วนของตัวละครมิเลียมผมนะครับใส่เซตอะไรกันบ้างนะครับนี่เลยนะฮะเซตที่ผมใส่จะเป็นป้องกันนะครับทั้งคู่เลยนะก็จะเน้นไปที่ในส่วนของอัตราบล็อกนะครับอันนี้ก็อัตราบล็อกเหมือนกันนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชุดนะครับก็จะเป็นอัตราบล็อกเช่นกันนะครับสำหรับเอฟเฟกต์หลักเนาะแล้วก็หาอัตราบล็อกเอฟเฟกต์รองเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของต้านทานนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอัตราจุดอ่อนสองนะครับแล้วก็อัตราบล็อกเหมือนกันนะเดี๋ยวอันนี้ต้องไปรีให้เป็นบล็อกนั่นเองนะครับส่วนแหวนนี้ก็จริงๆแล้วหาแหวนอันอื่นดีกว่านะครับแต่ผมใช้ในส่วนของแหวนโล่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาในขณะที่ status ของผมนะครับอัตราการบล็อก แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เข้าเป้าสิบนะครับต้านทาน สี่สิบห้า ในขณะที่โจมตีเวท สองพันสามร้อยสิบห้า นะครับป้องกัน สามพันเจ็ดร้อย นะครับ เอช พี เก้าพันแปดร้อย นะครับก็ประมาณนี้จริงๆแล้วก็ดันอีกแหละเดี๋ยวต้องไปทำการรีในส่วนของอัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับให้มันเป็นอัตราบล็อกนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองพัฒนากันหน่อยละกันนะครับผมคิดว่าผมน่าจะมีอยู่ สิบสาม อันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทำการรีกันหน่อยละกันนะครับสำหรับในส่วนของชุดนั่นเองนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อที่ผมจะทำการรีนะครับก็รีโดยที่ไม่จำเป็นต้องล็อกนะครับเพราะว่าเราเสียน้ำยาแค่หนึ่งอันเท่านั้นนะครับเรามีทั้งหมดสิบสามอันนะครับ อ่ะปรับแต่งกันเลย ปึ้งนะครับอ่าอันนี้ก็ยังไม่ดีนะครับเราต้องการให้มันมีอัตราบล็อกนั่นเองนะครับ ปรับแต่งต่อไป นี่นะครับต้านทานผมสองนะครับแล้วก็ป้องกันหนึ่งไม่เอาครับ ความเร็วในการโจมตีสิบหกนะครับโอ้โห เยอะจัดนะครับต้านทานผลหนึ่งนะครับ อัตราบล็อกไม่ออกอัตราบล็อก อัตราบล็อก อัตราบล็อก โอเคครับอัตราบล็อกสองพลังป้องกันหนึ่งพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์หนึ่งต้านทานผลโอเคเลย อันนี้เราเอาอันนี้นะครับนี่เรียบร้อยนะครับก็มาดูในส่วนของอัตราการบล็อกนะครับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับก็จำเป็นที่จะต้องไปหาพวกอัตราการบล็อกเพิ่มให้เป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตรงนี้เราเอาต้านทานผล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคอยู่แล้วในขณะที่ตอนนี้ต้านทานผลอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับประมาณนี้นะฮะอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมมีในส่วนของตั๋วเว้ยทุกคนนะครับนี่ เพิ่งผ่านหอมานะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะเปิดได้ตัวอะไรนะครับกับ ใบเรียกอัศวินตำนานนั่นเองนะครับขอให้ได้เป็นลิงแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ชอบลิงมากนะครับอ่ะสามสองหนึ่งไป โอ้โห ไม่ต้องลุ้นอะไรเลยนะครับเมียมาเฉยเลย ไอเวนเอ้ยนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามา ขออนุญาตใช้บี้ที่เก็บไว้ ห้าพัน เนี่ย ขอมาเปิด ลิงหน่อยแล้วกันนะครับไป ฮึบ เมาว่ะ เฮ้ย ไปโอ้โหม่วงเลย จบแล้วทุกคน โอเคนะครับก็เหลืออีกสี่สิบครั้งนะครับมาดูกันว่า จะเปิดได้ก่อนหน้านี้ไหมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวละครตอนนี้นะครับ หงอคงนะครับหรือลิงอ่ะผมก็อยู่ที่ ซี สาม นะครับก็ตั้งใจที่จะทำให้เป็น ซี หก นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะต้องทำบิวใหม่นะฮะเพราะว่าผมชอบมิเลียมากเลยตอนนี้นะครับชอบชอบ แล้วก็ในส่วนของเฟย่านะครับก็ ถือว่าแรงพอสมควรแหละนะครับสำหรับเฟย่าแต่ก็ ยังไม่ได้แรงแบบเวอร์วังอลังการขนาดนั้นเพราะว่ามันอยู่แค่ ซี สอง นะครับแต่ ซี สอง ก็แรงแล้ว นะครับต้องมาปั้นเมลคีเวเนซ่าต่อนะครับยังไงก็ลองติดตามทีมเวทของผมหน่อยแล้วกันนะครับแต่ถ้าถ้าเกิดไม่ไหวนะอาจจะไปเล่นในส่วนของทีมถึกก็ได้นะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีถ้าเราได้ในส่วนของตัวละคร พ่อสไปซ์นะครับก็ประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปวิดีโอนี้ใครผ่านมาก็ฝากกด subscribe ช่องกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมนะเซ็กลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจนครับสวัสดีครับเจอกันและในส่วนของ skill มิเลียนะครับนี่เลยนะฮะโจมตีธรรมดาปึ๊บนี่เป็นแบบคริสตัลคริสตัลนะครับ แล้วก็ skill ที่สองนะครับนี่ครับโจมตีแบบ มีคริสตัลผลึกขึ้นมานะครับแล้วก็ skill นี้เนี่ยเรียกมังกรขึ้นมา นี่ เอิม ยิง ปาม โอ้โหโคตรอลังการทุกคน โคตรสวยนะครับประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของ skill มิเลียนั่นเองนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะทำการฟาร์มเกมโยกังหรือว่าเกมคาบาวและไม่มีเวลาในการปล่อยบอทนะครับวันนี้ผมมีข้อเสนอมาสำหรับในส่วนของ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto farm เกมได้ทั้งวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยและที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอนอันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ UgPhone ไปแล้วหรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับหรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับและที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็บอกเลยว่า UgPhone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ UgPhone เพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจใช้บริการ UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลด UgPhone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย เอ บี ซี ดี ห้า ห้า นะครับเพื่อได้รับส่วนลด ยี่สิบบาทกันเลยนะครับใครอยากจะทำการปล่อยบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ UgPhone นั่นเองนะครับ